Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอล เค วาย ดี อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในเกม Legend of Runeterra เราก็จะมาเล่น deck ทางด้านของ LEESIN และ ZED line up ก็จะประมาณนี้ นี่ เป็น deck combo นะครับ deck นี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอาจริงก็เล่นเล่นไปแล้วเมื่อกี้ตาหนึ่งลองเล่นดู ก็เล่นยังไม่เป็นเท่าไหร่ก็จะมาดูกันเลยไปเลย โอเค เจอกับ deck วอร์มาเทอร์ไม่ใช่อะไรฟิล ฟิล ฟิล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 อะไรฟิลฟิลสักอย่าง ขอเก็บซิดิเบตแล้วก็ Deep Meditation ก่อนแล้วกัน ขอใช้ นัก ดาวเคราะห์ เฮ้ยมันติดการ์ดด้วยนี่หว่าลืม ดีเซ็ตไปแล้วกัน ขอเอ่อเลือก
Spilled paint is just accidental art.
งูเห่า ยังไงล่ะงูเห่าเนี่ย อัญเชิญงูเห่า เนี่ยมีเสียงด้วยสุดยอด และ turn ของฉันก็ขออัญเชิญ Mountain Goat แพะภูเขานั่นเอง โอเคสามตัวโจมตีโดยตรง เออเออเออ เอฟเฟกต์ของแพะภูเขาเมื่อโจมตี จะได้ gem นายจะทำยังไงล่ะสหายเฮ้ นายคิดจะสู้กับ กองทัพ ตูดหนึ่งไงตูดหนึ่งตูดสอง โดนไอ้นี่ก็น่าจะตายกันหมด เอ่อ พายุทอร์นาโด ใช่แล้ว ว่าเจ้าเราจะมีหรือเปล่า ลงหินวะ ลงหิน งั้น ฉันขออัญเชิญ นักเวท อืมนักเวทสายบัฟ จบ turn และ turn ของฉัน นักเวทสายบัฟมา ก็ใช้งูเห่า ตีถังนี่นะครับ โจมตี โอ้ย แหลมมานะแล้วก็เพิ่มเลือด โจมตี โอเค ขอเชิญแพะภูเขาอีกหนึ่งตัว โอเคจบ turn เพียงเท่านี้โอ้แต่เลือดน้อยมากเลย นี่ไงล่ะการ์ดที่ฉันพูดถึง ก็คือมันไม่มีการ์ดแก้ด้วยนะนะ โอเค กัน ขอเชิญเซต
Pledge yourself to the shadows.
โอ้ชันเกิล อืมใช้ gem เอฟเฟกต์ของ gem เพิ่ม damage และ เลือด ฮิวเลือดนั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มเลือดแต่ฮิวเลือด ใช้สองใบ ฟับ เมื่อ turn นี้เราใช้สองใบเราก็จะได้ ใช้ Deep Meditation แบบเฟี้ยวๆ เฮ้ยตีด้วยอะไรครับเนี่ย ตั้งรับด้วยงูพิษงูเห่างูหางกระดิ่งได้หมด ไปเลย จบ turn turn ของฉัน โอ้ลีซิน ขออัญเชิญลีซิน
Force is meaningless without skill.
บักกาน่า เขามีอีกหนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรเรามี gem สามใบ
Conflict is all in the mind.
สี่
I'll see this through.
ห้า
My lands need me. Prepare yourself.
เอาล่ะ เมื่อลีซิน เห็นเราใช้การ์ดเวทมนต์เขาก็จะได้ challenger ในรอบแรกเลยจะได้ barrier ในรอบที่สองแต่ตอนนี้เขามี gem อยู่สองเม็ดยังไงล่ะ damage มันจะพอเพียงพอ หรือว่าเขาจะมีการ์ดเวท
Patience is underrated.
ดูด damage แต่ว่าถ้าใช้ gem ก็คงจะ buff ไม่พออยู่ดี หรือว่าเรามี silence ไม่ใช้ไม่ได้นี่หว่าไม่นะ เราใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไร
Cut deep
โจมตี
weapon.
บะ เอาไม่มีไม่มีเลยเหรอ บะบะ
Embrace the shadow.
และเมื่อเซตได้โจมตีโดน Nexus สองครั้งก็จะ level up เป็นเซตที่มี quick speed ใช่ แล้วก็ เมื่อเซตโจมตีเนี่ย มันจะได้ stat ตามที่เซตเรามี จบ turn เดี๋ยวเขาอัญเชิญน้ำแข็ง งั้นนายอัญเชิญน้ำแข็งแล้วก็ ฉันขอใช้ Deep Meditation ที่ลดคอร์สไปสองเพราะว่าเราใช้การ์ดเวทสองใบใน turn ที่แล้ว ฟับ
Conflict is all in the mind.
โจะโจะ ปัม โอเค จบ turn แต่เพียงเท่านี้ โอ้ น้ำแข็งใสสองอันเลยอย่างนั้นนะ อะไรครับเนี่ย เราจะเล่นน้ำแข็งใสสองอันไม่ได้นะเพื่อน ชินดาเมีย นี่สินะ ตัวต้นที่แท้จริงของแก งั้นฉันขอ ใช้การ์ด อ่านไม่ออกแต่ว่าบวกสองและบวกหนึ่ง ฝากให้
I will not hold back.
บรึ้ง โอเค turn นี้เราใช้การ์ดเวทไปสองใบแล้ว เป็นสิ่งที่เยี่ยม เท่านี้ดีซิเราก็ไม่ตายแต่ว่าทีเดแมเขาจะตาย เฮ้อ เลือดลดไปสองเพราะ damage ของ Overwhelm Overwhelm มันไปช่างมันเถอะ แต่ว่าฉันน่ะยังไม่ตายหรอกนะงั้น ฉันขอใช้ อะไรดี ใช้อ่าใช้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  ใช้ใช้ใช้ ใช้ Zenith Blade ดีไหม Zenith Blade ไม่ได้เป็นเท่าไหร่ แมว Eye of the Dragon ดีกว่า
I fight with my spirit, not my fists.
บับ ให้
Our enemies would be foolish to underestimate you.
อ่าเอฟเฟกต์ ของ Eye of the Dragon จะอัญเชิญ มังกร สีเขียว เยี่ยวสีม่วงอะไรครับเนี่ย ออกมานะฮะ เมื่อเราจบ turn วับ
What is gained when we return malevolence?
เอองั้น turn ของฉัน ฉันน่ะขอใช้การ์ด Zenith Blade ใส่เอ่อ Lee Sin แล้วกัน เพื่อเพิ่ม damage ให้หนึ่งหน่วย และได้เลือดอีกสองหน่วย และเมื่อใช้การ์ดนี้ในตอน Daybreak แล้วก็ โอ้โห Vengeance แต่ไม่เป็นไร เรามี Deny ที่เพิ่งจั่วได้ อีกคือ ว้าวเขาเลยกดยอมแพ้แล้ว ฉันเป็นผู้ชนะยังไงล่ะ
Thank you.
โฮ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 เกมที่สองฉันเอามาเจอกับ เฮมเบอริงเจอและวายอย่างนั้นนะ ว้าว ฉันน่ะไม่รู้เลยว่า deck เขาน่ะจะเป็นแนวไหน ไม่สิมันเป็นแนว control board เหมือนเดิมนั่นแหละ ซีดิเบตเก็บไป แบชชั่น เก็บไป ฮัชเก็บไปอันนี้เก็บไป จะได้มอน โอ้โห จบ turn turn ของฉัน โฟนเชิญ Mountain Goat นายเดี๋ยวจะไม่อัญเชิญอะไรนะฉันรู้ แล้วบางทีนายอาจจะยิงเออ Mystic Shot ใส่หน้า แพะตัวนี้ก็เป็นได้ นายดูสิว่านายจะยิงหรือเปล่าโจมตี เออเป็นไปตามแผนเป็นไปตามคาดเลยนะนะเออ ลองเลยแบะ อ๋อละ turn ของนายเนี่ยหนึ่ง mana น่ะนายเนี่ยลงอะไรไม่ได้หรอกนะ แล้วนายจะรออะไรกันจิมมี่ฮะจิมมี่ โอเค อืมจั่วขึ้นมาได้ลีลินอีกตัวหนึ่งวัดแต่
These springs are for healing, not swimming.
โอเค งั้นขอเชิญ Eye of the Dragon หรือดวงตาของมังกร
The spirit gives to those who listen.
อื อ เชิญดวงตาของมังกรออกมา แล้วถ้าเจ้าเจ้าสามสามโจมตีเราแล้วก็เราก็จะปล่อยผ่าน เพราะมันเจ็บ เขามีนี่ Spring Gift Fully Heal and Ally ก็คือ heal เต็มเต็มอิ่มอิ่มเลยหนึ่งตัวแต่ว่าเรามีการ์ดนี้ขัดอยู่
Out of the spring.
โอเค ขอต้อนรับด้วยพลังชีวิต เออ งั้น turn ของฉันขอเชิญเซตออกมา
Fear the shrouded path.
นายจะเล่นอะไรต่อเหรอ นายก็ต้อง เก็บมานา ไว้ใช้ฆ่าเซตอย่างแน่นอน แล้วเรามีการ์ดใบนี้ ถ้านายจะฆ่ากับการ์ดกันลัวกันลัวนะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวถ้าถ้าเขามีเอ่อ Mystic Shot อีกใบหนึ่งก็คือ จี จี เมื่อกี้เขาทิ้งอะไรไปเนี่ย ไม่บอกด้วย ขอใช้ดาบปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ใช้การ์ดลิงตีฉาบมา ถ้าเราใช้การ์ดสิ่งเป่าปัดเป่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย <laughs> พูดอะไรไปเนี่ย เขาก็จะเอฟเฟกต์ไร้ผลสอง mana เนี่ยนายมีหรือเปล่า Mystic Shot โอเค งั้นฉันขอใช้เซตโจมตีและเบื่อเซตโจมตีจะอัญเชิญร่างแยกเงาออกมา และฉันคาดเดาว่าฉันน่าจะโดน Mystic Shot หรือเปล่า แต่ แต่ มีฮัชอย่างนั้นนะ โอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เกินความคาดหมายเหลือเกิน อ๋อเขาทิ้งเอ่อฮิลฟูรี่ไป โอเค เออ โถเป็นห้าหนึ่ง ขี้โกงอะ งั้นฉันก็คงต้อง <laughs> ต้องทำอะไร คิดไปออกการ์ดก็ไม่ค่อยมี ทำยังไงดี อาจจะต้องตั้งรับด้วยพลังชีวิตอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าล่ะเนี่ย แต่ฉันเดี๋ยวยังมีลีซินอยู่สองใบ แต่ว่าการ์ดเคลียร์เขาก็เยอะเหลือเกิน เพราะเขาเป็น deck control ยังไงล่ะ control ก็คือการ์ดเวทเนี่ยเต็มบอร์ดเต็มมือเต็มไพ่เต็ม deck กันไปหมด แล้วมันก็จะสามารถเคลียร์การ์ดฝั่งเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนการ์ดเราหมด โอเคเขาอัญเชิญไว้ออกมา แล้ว เขาลากอันนี้ตีก็ได้ก็จบ ไม่นะ ไม่นะดวงตาของมังกร จะต้องปล่อยให้นายตายอย่างนั้นเหรอเนี่ยก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
I don't need a plan. Eat this!
ไม่นะ ต้องรับด้วยพลังชีวิต งั้น คอนเชลีซิน
Force is meaningless without skill.
ฮะ นายแต่ไม่มีมานาแล้วเพื่อนเอ๋ย ว่าฉันก็ไม่มีเหมือนกันมีสองซึ่งฉันก็ไม่รู้จะใช้อะไร จบ turn turn ของฉันอือหือได้ดวงตาของมังกรอีกข้างหนึ่ง งั้นฉันขอใช้การ์ด Sonic Wave
I will not hold back.
อืม เมื่อใช้การ์ดก็จะได้ Challenger ซึ่งมันก็ได้ Challenger อยู่แล้ว แล้วเพิ่ม damage
Yeah! Conflict
เป็นห้า
in the mind.
และใช้ลีซินโจมตีไว
Your spirit.
อย่างนั้นเลย เฮ้อ
Get back here!
ยังไงล่ะวายนายก็ตายแล้ว นายจะทำอะไรฉันได้อีก
A drop of kindness creates many.
โอ้เขา มีแพะซ่องตัวปะ งั้นฉันขอใช้ ไม่ฉันขออัญเชิญดวงตาของมังกร
I fight with my spirit, not my fists.
อืม เอฟเฟกต์ของ
Our enemies would be foolish to underestimate you.
ดวงตาของมังกร เมื่อเริ่มรอบถัดไป และถ้าเราใช้การ์ดเวทไปสองใบแล้วเราจะอัญเชิญ มังกรสีเขียวเยี่ยวสีม่วงอะไรครับเนี่ย ออกมา นี่แหละนั่นคือชื่อของมัน จบ turn
Breathe in, breathe out.
หากค่าที Deep Meditation ของฉันก็สามารถใช้ได้โดยลดค่าไร่ไปตั้งสองเลยอย่างไงล่ะ เรามาดูกันว่านายเดี๋ยวจะทำอะไรได้ โซลารี่โซลารี่ โซโล
Daylight warms the heart and lights the way.
งั้นฉันขอใช้ Deep Meditation
Conflict is all in the mind.
บับบับ จบ turn ว่าฉันต้องการแค่จั่วการ์ด นายก็คงไม่อยากตีเราหรือเปล่า โอ้โห เล่น Invoke แล้วก็เล่น Invoke อีกทีหนึ่ง อ่า ไม่มีการเล่นเลย ขอใช้การ์ด Deep Meditation
Conflict is all in the mind.
โอ้ฉันไม่รู้ฉันจะทำอย่างไรเลยเลยนะ งั้นขอใช้การ์ดใบนี้แล้วกัน เพิ่ม damage ให้สองและเลือดให้หนึ่งในรอบนี้
I will not hold back.
นั่นละ
Strike firmly.
โจมตีเลย
Prepare yourself.
ลากหุ่นกระป๋องก็แก๊งมาตั้งมาโจมตีโจมตีสักหน่อย ฮิวอย่างเงี้ยนะ ฮิวเพื่อจั่วการ์ดเพื่อที่จะมาหาอะไรทำลายโล่ของลีซินของฉันยังไงล่ะใช่ไหม ฉันเนี่ยรู้นะ ฉันเด็ด รู้ยังไงล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ยบัฟว่ะ บัฟวังขึ้นมา แล้วยังไงต่อ เก็บขึ้นไป ยังไม่อยากใช้ ฮัชอย่างนั้นน่ะ โอ้เป็นสามห้าแล้วครับผม โอ้โห จี จี จะบอกเราว่า จี จี มากๆ เขาใบ้ผมมาทุกคน เป็นสิ่งที่เศร้า ก็ขอใช้นี่หน่อยแล้วกัน เพิ่ม damage และบวกเลือดหนึ่งแต่ก็ตายอยู่ดี อือ
Dragon.
ที่ฉันสัมผัสได้ถึง ความพ่ายแพ้ แต่ว่าฉันขออัญเชิญ ดวงตาของ มังกร
I fight with my spirit, not my fists.
อื ม บูเมาเทนโกดแพะภูเขาเผากระท่อมอย่างเงี้ยนะ
What is gained when you return malevolence?
โอเค ทีมเราก็มีเซต แบบนี้เราต้องให้เซตแบกอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โห The Traveler อีกใบหนึ่ง อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย น่าจะแพ้กับ Traveler เนี่ยแหละ ใส่ไฮเมอร์มาทำไมเนี่ย ไฮเมอร์ดูไร้ค่าเนี่ย
Each journey is a discovery.
ขอเชิญเซต
Without a sound.
ใช่แล้ว
Look within.
โอ้ตั้งโจมตีอย่างนั้นนะ นี่มันบ้าอะไรกัน มับให้ มับให้ มับเขาให้
Cut the breath from them.
เลือดเหลือเก้า โอเคหรือเปล่า ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ ไม่นะเราจะโดน Static Shock Deny อืออืออือ ตายอือ หิวเลือด หิวเลือด งั้นฉันขอ ใช้การ์ด หิวเลือดบ้างแล้วนะ อืมหิวแล้วจั่วหนึ่งใบ จบ turn ฮ่าฮ่าแล้วก็เป็นสองยังไงล่ะไม่จะเรียก มังกรสีเขียวเยี่ยวสีม่วงออกมาสองตัวอะไรครับเนี่ย โอ้และลีซินก็ลอยขึ้นมาในมือของฉัน อัญเชิญลีซินที่ level up แล้ว
As the dragon will.
Yeah come on boy อือหือ
Only I can endure the dragon's fury.
Ah, the sweet smell of science.
Sweet bell of the silent. โอริดัมบรีบาย โอริดัมบรีไซเรน ไซเรนไซเรน
Our enemies
เอ่อดากอนลิงแล้วกัน แล้วก็ buff damage ให้ดากอนลิงตัวนี้
not hold back.
และลีซินเราก็จะได้ทั้ง barrier แล้วก็ challenger แล้วก็ลากอมตัวนี้มา แล้วก็ลีซินก็อมอย่างนี้
Yourself.
ดีหรือเปล่า จริงก็ดีแหละ
Your spirit.
Seize control.
It is time.
รอเป้า ตัวเดียว
Choose the right
เดี๋ยวล่างเงาไม่เกิด Attack
Go as one.
Open your eyes.
โอ้เรายอมสละลีซินเลยอย่างนั้นนะอะไรครับเนี่ย เขาไปหลงกลฉันไม่ได้น้อยเลยนะให้ตายสิสหาย ไม่เป็นไร โจมตี บาทาลูกพัด
To the bug list.
บอก หิวเลือดบอกหิวเลือดบอกบอก
The order.
บอก บอก ไม่นะ โอ้โห สิ้นหวัง ไม่เป็นไร ขอเชิญมอร์เทนโกด
What is gained when we return malevolence?
เขาโอบิเทเรตเราออกจากเกมเลย ไม่นะ ขอเชิญเซต
I am the blade in the darkness.
โอ้ฮิวได้ป้อม อะไรมาไม่รู้ ใช้ได้หมดแล้วตอนนี้ เราก็มือหมดแล้วเหมือนกัน ไปจริง No way no way no way คู่ดิสการ์ดทิ้ง โอ้ no
Keep searching.
เอาเซ่เต็มที่เลย ไม่นะเขาจบเทิร์น ไอ้เจ้าหมอนี่มันฉลาดเป็นบ้า
Do not deny me.
อืมเอาแพะภูเขาและเซตโจมตี โอ้โห
Spectrum of pyrotechnics.
จั่วการ์ดเอาไดโนเสาร์มาเล่น โอ้โห สุดยอด เราไม่มีอะไรต่อกรแล้วเนี่ย
Reconsider.
ไม่นะแพะภูเขา <laughs> แพะภูเขาจะจะตายโน โอ้แล้วมันมีทีเฮกอยู่ด้วยตัวบักเบิ้มเลย ไม่นะเขามี ทีเฮกสู้ไงวะเนี่ย
Dear, oh dear.
เออทีเฮกแค่ตะเกียดแกจริงๆไม่มีทางเลือก ต้องทำอย่างนี้เท่านั้น เพื่อที่จะได้มีดากอนลิง
Find just one
ไม่มีดีนายทั้งสองใบ แต่ดีนายมันดีนายการ์ดเบิร์สไม่ได้นะสิ
Breathe in, breathe out.
ตัวนี้มา ไม่น่าทันการแล้วล่ะเพื่อนน่าจะพ่ายแพ้แล้วล่ะ ใบด้วย โอบิเทริโต ดีนาย
Kindly keep your hands off my work.
ขอเชิญหนึ่งหนึ่ง
Looking into the future, I see purple.
It's smaller than everything can use an upgrade.
ไม่จริงเราไปถึงเจอเขาอัปเกรด เกลียดแกจริงๆ
Trust your heart.
Your lesson begins.
Do not disappoint me.
โอเค ก็คงต้องเป็นอย่างนี้ อ่า ขอการ์ด ที่มันดีๆหน่อยดี
Go, floaty crystals!
อืม เอางี้แล้วกัน เต็มที่แล้วล่ะ
Is this what you
อย่าบอกนะว่าจะฮัชอีกรอบ โอ้ว้าว
Reconsider.
ฮิวเท่าไหร่เนี่ยฮิวเจ็ดอ่ะ ฮิวห้า Holy มามอ่ะ วับให้โอ้โห ขอใบ้สักนิดแล้วกันนะ
I am the sh- My skill is unrivaled.
ก็ set level up
Exceptional advancement in ballistics.
ฮิวแล้วก็ จบ turn แล้วกัน
What is gained when we return malevolence?
อุ้ยมีการ์ดฮิว มีการ์ดฮิวแล้วได้จัว ซึ่งเราไปจัวได้อะไรที่ดีบ้างหรือเปล่า โอ้โห นี่มัน elusive